บ้านแบบไหนมักมีปัญหากับเพื่อนบ้านใครที่กำลังจะเลือกบ้านใหม่หรือกำลังจะสร้างบ้านใหม่ก็ตามมาฟังกันนะฮะ ลักษณะบ้านที่มักมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับมีหลากหลายรูปแบบมากเลยในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีดูหลักๆให้สามแบบก่อนนะครับ แบบที่หนึ่งนั่นก็คือว่าบ้านของเราเนี่ยสูงกว่าเขาหรือบ้านของเขาสูงกว่าเราก็ได้นะครับลักษณะนี้เขาเรียกว่าตึกมันค้ำกันนะครับสมมุติว่าบ้านที่มันตั้งสร้างคู่กันนะครับแล้วบ้านหลังหนึ่งเนี่ยสูงกว่าอีกหลังหนึ่งมากๆนะลักษณะนี้นะครับก็เกิดขึ้นได้แล้วนะครับเรามักจะโดนกดดันโดนอึดอัดจากเพื่อนบ้านเพื่อนข้างบ้านอันนี้หรือกลับกันเราสูงกับเขาก็จะสลับกันนะครับก็คือเราไปกดดันไปทำให้เขาอึดอัดมันก็เลยเกิดทั้งสองบ้านเนี่ยอาจจะมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งก็ได้นะครับหรือแม้แต่ตึกแถวก็ตามเนาะเราไปทำต่อเติมหลังคาขึ้นมาจนกลายเป็นสูงเกินกว่าข้างๆบ้านก็อาจจะส่งผลได้ด้วยเช่นกันนะครับ ลักษณะที่สองก็คือหน้าบ้านเนี่ยยื่นมากกว่ากันนะครับบางครั้งเป็นบ้านของเรายื่นเกินกว่าบ้านของเขาหรือบ้านของเขายื่นเกินกว่าบ้านของเราก็ได้ลักษณะนี้นะครับอาจจะทำให้ทั้งสองบ้านไม่สามารถเข้ากันได้ดีนะครับเหตุผลเพราะว่าอาจจะรู้สึกว่ามันเกะกะบางครั้งก็อาจจะรู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดส่วนใหญ่ลักษณะนี้มักจะมีกับเฉพาะที่เป็นอาคารพาณิชย์มากกว่านะครับบางคนสร้างต่อเติมออกมาแล้วมันก็ทำให้พื้นที่บ้านของเราเหมือนมันหายไปมันแน่นมันอึดอัดนะครับดังนั้นเริ่มต้นมาเลี่ยงการเลือกบ้านที่ข้างๆเขายื่นมากกว่าเราหรือเรายื่นเกินมากกว่าเขาออกไปก่อนนั่นเองนะครับ ข้อสามนั่นก็คือว่าบ้านแย่งเหม่งตึงกันนะครับคำว่าเหม่งตึงในภาษาจีนหมายถึงพื้นที่หน้าบ้านของเรานี่แหละถูกแย่งไปบริเวณพื้นที่โล่งๆหน้าบ้านนี้ถ้าแย่งกันนะมีโอกาสแย่งกันได้ง่ายเช่นที่จอดรถไม่เพียงพอต้องมาแย่งที่จอดรถกันกระถางต้นไม้วางไม่เพียงพอต้องเลยต้องล้ำเขตกันลักษณะบ้านอย่างนี้ก็เลี่ยงไปไม่ควรเลือกก่อนนะครับเพราะว่าก็อาจจะส่งผลให้เกิดการแย่งลาภแย่งโชคกันหรือบ้านข้างๆทำธุรกิจบางอย่างที่รถเข้าออกบ่อยๆมีโอกาสที่จะมาแย่งเหม่งตึงของเราพื้นที่โล่งของเราลักษณะนี้ให้เลี่ยงไปก่อนเพราะก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสามข้อนะครับตามหลักวิชาฮวงจุ้ยซึ่งถ้าฟังดูมันก็เป็นเรื่องที่ make sense อยู่แล้วใช่ไหมฮะรู้สึกว่าเออถ้ามันแย่งพื้นที่หน้าบ้านกันมันก็ทะเลาะกันได้ง่ายอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ฮวงจุ้ยเขาแนะนำต่อๆกันมายาวนานแล้วด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นสำหรับใครกำลังเลือกบ้านใหม่ก็ให้ระวังสามข้อนี้เอาไว้เป็นพื้นฐานเลยนะครับส่วนสำหรับใครที่มีปัญหากับเพื่อนบ้านแล้วเนาะแล้วไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับพิมพ์ปัญหาของคุณลงมาในคอมเมนต์เลยนะครับและเดี๋ยวผมจะรวบรวมตอบคำถามในคลิปหน้าๆให้ฟังนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ